สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปของช่อง Tarot for Energy Healing นะคะ วันนี้พบกับจิ๊บอีกเช่นเคยในวันหยุดนะคะ หลังออกกำลังกายเรามาอ่านไพ่กันบ้างดีกว่านะคะทุกคน ทุกคนวันนี้เป็นวันที่เริ่มต้นดีๆของปีเลยนะ มันไม่รู้สิ มันเป็นวันที่ 11 เดือน 1 เนาะทุกคน แล้วปี 2026 อ่ะ 2 บวก 0 บวก 2 บวก 6 รวมกันเป็นเลขเดียวก็คือเลข 1 นะทุกคน มันเหมือนเป็นเลขของการเริ่มต้น ใครที่มีอะไรที่อยากเริ่มต้น เป้าหมายในชีวิต เริ่มต้นเส้นทาง เริ่มต้นอะไรก็ได้อะเพื่อเป็นการยกระดับตัวเอง เพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองอะเริ่มได้เลยนะทุกคน วันนี้คือ ถือเป็นวันของการเริ่มต้นของปีเลยแล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวจิ๊บจะมาอ่านไพ่ จิ๊บจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการอ่านไพ่นะ หัวข้อเหรอ ก็ไม่มีอีกแล้วทุกคน ไม่มีอีกแล้ว ให้ไพ่นำทางแล้วกัน จิ๊บไม่อยากจะกำหนดกฎเกณฑ์หรือกะเกณฑ์อะไรทั้งนั้นนะคะ เราให้ไพ่เล่าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เซลเทวดาประจำตัวของพลังงานที่เข้ามาดูคลิปของจิ๊บในวันนี้นะคะไพ่อยากสื่อสารอะไรนะคะ กับพลังงานที่เข้ามาดูคลิปของจิ๊บในวันนี้ ขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่ของจิ๊บได้เลยนะคะ สิ่งใดที่จิ๊บควรได้รับได้รู้ขอให้ถูกเปิดออกด้วยแสงด้วยรักด้วยเมตตาและความจริง สิ่งใดไม่ควรรู้ขอจงดับไปนะคะไพ่อยากสื่อสารอะไรกับพลังงานที่เข้ามาดูคลิปของจิ๊บ สามดาบ สามดาบนะคะ เด้งออกมานะ จิ๊บขอเปิด 10 ใบนะคะทุกคน สามดาบ แปดดาบ The Wheel of Fortune นะคะ ขอเปิด 5 ใบก่อนละกันนะ 6 ดาบ อีกใบที่ 5 นะคะ คือราชาถือไม้เท้านะคะ ราชาถือไม้เท้า 5 ใบที่จิ๊บเปิดมา จิ๊บมองเห็นถึงคุณนะคะ คุณ <laughs> คุณที่เคยเจ็บปวดหัวใจ คุณที่เคยถูกยึดถูกตรึงไว้ด้วยอุปสรรคปัญหารอบด้าน คุณผ่านมันมาได้แล้วนะคะ ปีนี้ต้นปีนี้และจิ๊บถือว่าวันนี้เป็นวันที่ควรเริ่มต้นพลังงานใหม่ๆ ตัวตนใหม่ๆ วิถีใหม่ ชีวิตใหม่ จิ๊บขอให้คุณได้จบเหตุการณ์ที่ผ่านมาไปแล้วโดยสิ้นเชิงนะ ไม่ว่าจะเป็นความถูกหักหลัง การถูกยึดถูกตรึง การถูกรายล้อมด้วยอุปสรรคปัญหาหรือความเจ็บปวดใดๆ ก็แล้วแต่ขอให้มันสิ้นสุดลงนับจากวินาทีที่คุณเจอคลิปของจิ๊บนะคะ ขอมันถึงวาระเนาะ มันถึงจุดเปลี่ยน มันถึงจุดสิ้นสุดของวาระกรรมเก่านะคะ เพราะเวลาของคุณนับจากนี้ นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป คุณจะออกจากอุปสรรคปัญหานะคะ คุณจะออกจากอุปสรรคปัญหาที่มันใหญ่โตที่มันล้อมรอบตัวคุณน่ะ ถึงแม้คุณจะเป็นแค่เรือลำเล็กๆ อยู่ในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ แต่ถ้าคุณน่ะมีเป้าหมายมีทิศทางที่ชัดเจนนะคะ มีเป้าหมายมีทิศทางที่ชัดเจน ยังไงคุณก็เติบโตได้ ไม่ว่าคุณจะเคยผ่านอุปสรรคปัญหา ร้ายแรงมาแค่ไหน คุณเติบโตได้ ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งมากนะคะ อย่าดูถูกตัวเอง อย่าดูถูกพลังงานที่มีอยู่ในตัวคุณนะ คุณอาจจะเคยถูกรายล้อมด้วยพลังงานลบๆ แต่มันหล่อหลอมให้คุณเติบโตกลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง ไม่ใช่แข็งกร้าว ดูสิคะ ดูกำลังภายในของคุณอะมันดูแบบทรงอำนาจ ดูมีพละกำลัง ดูเข้าใจโลก ดูเข้มแข็งมากอะนะคะ นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปนะ จุดเปลี่ยนของคุณมาถึงแล้ว ขอให้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นพลังงานที่ดีของคุณนะคะ เป็นวันเริ่มต้นสิ่งดีๆ สิ่งใหม่อะไรก็แล้วแต่ที่เคยคิดไว้แล้วเก็บไว้ในก้นบึ้งลึกๆอะดึงมันออกมา ดึงพลังงานนั้นออกมา แล้วเอามาเริ่มต้น มาตั้งปณิธาน มาตั้งมั่นในวันนี้ซะ แล้วก้าวเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ดี เป็นวันแห่งการเริ่มต้นของปีเลยนะคะ อ่ะ ขออีก5ใบนะ ขออีก5ใบ ขออีก5ใบ ถ้าอยากสื่อสารอะไรอีกคะ The World นะคะ The World <laughs> มันเป็นจุดที่มันสมบูรณ์แล้วอะ จิ๊บไม่อยากเปิดต่อเลย มันเป็นจุดที่มันสมบูรณ์แล้วสำหรับไพ่ที่จิ๊บเปิด 5 ใบ และนี่คือใบที่ 6 เป็นใบที่ confirm การอ่านไพ่ครั้งนี้วันนี้มันสมบูรณ์แบบแล้ว จิ๊บไม่มีอะไรเพิ่มเติม อยากให้คุณ ได้เริ่ม ทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อตัวตนของคุณในอนาคต ตัวตนของคุณในอนาคตอ่ะ มันทรงพลัง ทรงอำนาจ นะคะ ไม่ว่าคุณจะเก็บไว้ลึกแค่ไหน คุณปิดบังตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้ไม่มิด ไม่ว่าคุณจะไม่ยอมรับ จะผ่านเหตุการณ์ร้ายๆอะไรมา คุณไม่เคยยอมรับก็แล้วแต่ มันจะดึงศักยภาพนั้นของคุณออกมา เมื่อไหร่ที่คุณยอมรับ ว่าคุณมีกำลัง มีพลัง มีอำนาจ เนี่ยค่ะ คุณจะไปเติบโตเป็นคนเนี้ย ในอนาคตของคุณ จงยอมรับตัวเอง ยอมรับในพลังงานของตัวเองนะคะทุกคน ก้าวออกมาได้แล้ว ถึงวาระของคุณ ถึงเวลาของคุณ และก็ confirm เลยว่า The World โลกใบใหม่ของคุณเนี่ย มันสมบูรณ์ มันจะอุดมสมบูรณ์ มันจะ พร้อมไปหมด ขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ ก้าวเริ่มทำสิ่งใหม่เพื่อตัวของคุณเองนะคะ เนี่ยใต้สำรับเป็น7ไม้เท้าอะอะไรก็ตามอะมันอยู่ที่การปกป้องของคุณอะการปกป้องพลังงานของคุณ การทำพลังงานของคุณให้ดีนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ใครที่ฟังแล้วอึดอัดไม่เข้าใจเลื่อนผ่านได้เลย ส่วนใครที่ฟังแล้วใช่แล้วตรงและกำลังอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเพื่อตัวเอง สร้างเกราะป้องกันให้ตัวเอง สร้างพลังงานดีๆให้ตัวเอง แล้วล่องไปข้างหน้า ไม่ว่าข้างหน้าจะใหญ่โตแค่ไหน ไม่ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร ขอให้คุณ ตั้งทิศทางของตัวเองให้ดีๆ แล้ว ล่องไปนะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนนี้ ที่ทรงพลังทรงอำนาจ และยิ่งใหญ่ในอนาคตของคุณนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ